มาแล้ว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 
ปลาอะไรอู้
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะสุดยอดนะคะ นี่ค่ะมาอีกแล้ว แต่กับไซส์สวยค่ะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ออกมาใกล้ๆก่อน มือช่วยมือช่วยมือช่วย อือนี่ค่ะ มาอีกค่ะนี่ค่ะ รัวๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนะนะทุกท่านคะวันนี้จะพามาตกปลานะคะ เหยื่อที่ใช้เหยื่อไส้เดือนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ คันไม้ระกำเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมาหรือเปล่าไปค่ะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ออกมาใกล้ๆก่อน มือช่วยมือช่วยมือช่วย อือนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะผลงาน
โอ้โห สุดจัดแต่ดูแล้วมีแต่ตัวโต
ดูได้เลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ มันมากเลยค่ะ เอาออกกันนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้ย เหยื่อที่ใช้นะคะไส้เดือนค่ะ นี่ จะให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้ยมาแล้วนี่ค่ะ นี่ปลาตะกับ มาอีกค่ะนี่ค่ะ รัวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาแล้ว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 
ปลาอะไรอู้
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดนะคะ มา โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยว โอ้โห ยังหลุด นี่ค่ะผลงานตกปลาวันนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวขอเทออกกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนานาชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ